สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเขียนแบบโดยใช้ Solidworks วันนี้แบบที่เราจะเขียนก็คือแบบในตัวอย่างข้อที่ 8 นะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ เริ่มกันเลย ไปที่ New นะครับ เลือก Part กดโอเค แล้วก็มุมมองที่เราน่าจะเขียนได้ง่ายที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นมุมมองของ Front Plane นะครับ ไปเลือกที่ Front Plane เลือก Sketch เลือกคำสั่ง Line จากนั้นก็ Sketch แบบนะครับ โดยใช้ Line โดยแบบที่เรานะครับที่เราจะใช้วาดก็คร่าวๆนะครับกำหนด เดี๋ยวเรามากำหนดขนาดโดยใช้ Smart Dimension เอานะครับ จากนั้นก็ใช้ Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดไปเลย ส่วนสูงคือ 45 นะครับ ส่วนสูงด้านล่างตัวนี้ 25 ความกว้างนะครับ จุดนี้จนถึงจุดนี้ 35 จุดนี้จนถึงตรงนี้ 30 นี่นะครับแบบมันไม่ตรงเดี๋ยวเราก็ยกเลิก Smart Dimension เสร็จแล้วก็มาจัดนะครับ โอเค เลือก Smart Dimension ใหม่นะครับ ส่วนสูงของส่วนที่ลาดเอียงคือ 9 ความกว้างนะครับของที่ส่วนลาดเอียงคือ 10โอเค แล้วก็สเก็ตตัวแบบนะครับได้แล้ว จากนั้นก็เลือกที่ฟีเจอร์ เลือก Extrude ทำการดึงชิ้นงานออกมาอยู่ที่ลึกอยู่ที่ 30 ก็ดูนะครับทิศทางของลูกศร เราเลือกเป็นแบบ by จากนั้นก็ใส่ตัวเลขไป 30 กดโอเค เราก็ได้แบบ ด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนเรียบร้อยละ จากนั้นก็เพิ่มฐานนะครับ บริเวณฐานด้านล่าง ก็ทำการ พลิก ตัวชิ้นงานที่เราวาดนะครับให้อยู่บริเวณด้านล่าง คลิกฐานด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เลือก Sketch นะครับ เลือก View Normal to ถ้า ขนาดมันใหญ่ไปเราก็ scroll เมาส์นะครับ ปุ่มตรงกลางให้มันเล็กลง จากนั้นเราก็ทำการวาดสี่เหลี่ยม โดยใช้คำสั่ง Corner Rectangle จากนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมา ตรงนี้ก็ให้มันอยู่แนวเดียวกับ บริเวณ แนวเดียวกับฐานด้านเดิมนะครับ สังเกตเวลาเราลากไปเราต้องมีเส้นปะนะครับให้มันอยู่แนวเดียวกัน คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก กดปุ่มโอเค นะครับ จากนั้นเราก็จะได้สี่เหลี่ยมนะครับที่เราสเก็ตขึ้นมา จะอยู่บริเวณด้านล่างของฐานอันเดิม เราก็จะทำความสัมพันธ์นะครับของฐานอันเดิมกับ ฐานอันใหม่ที่เราลากขึ้นมานะครับ ให้มันสัมพันธ์กันแล้ว ให้มันอยู่แนวเดียวกันนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางของทั้งสอง ฐานทั้งสองอันนี้นะครับให้อยู่แนวเดียวกัน สังเกตว่าเวลาเราเอาเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ เลื่อนไปที่ขอบ มันจะมี จุดสีเหลืองๆขึ้นมานี่คือจุดศูนย์กลางนะครับ ให้เราเลือกที่จุดศูนย์กลางนะครับ กดปุ่ม เสร็จแล้วกดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ เลื่อนไปที่ จุดศูนย์กลางของฐานอันเดิมนะครับ ที่เราต้องการให้มัน อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ แล้วปล่อยปุ่ม Ctrl จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Make Horizontal นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นครับ มีเลข2นะครับ ที่เป็นขีด แนวด้านขวางนะครับ แสดงว่าตรงนี้เราทำการ เลือกให้มันเป็น vertical ให้มันสัมพันธ์กันละ งั้นก็กดปุ่มโอเค จากนั้นก็ใช้ Smart Dimension เพื่อกำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้ ความ กว้างของ ขอบฐานอันเดิมกับ ขอบฐานอันใหม่จะอยู่ที่ 6 นะครับ ในแบบตรงนี้ไม่ได้บอกไว้ว่าด้านหน้านี้เท่าไหร่ให้กำหนดเป็นขนาดเป็น 6 แล้วกันนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ได้ 42 แล้ว เพราะว่าเราทำความสัมพันธ์ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเรากำหนดด้านข้างออกไปขนาดที่ 6 ลองดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเท่ากัน จากนั้นเรามาดูว่าส่วนสูงนะครับ ก็คือตรงนี้มันต้องถูกดึงมาอีก 5 นะครับ ให้เลือกที่ฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Extrude ปรับมุมมองให้เป็นแบบ Isometric นะครับ จะได้รู้ว่ามันดึงทิศทางไปถูกต้องไหมนะครับ ตอนนี้ มันจะดึงไปด้านล่างเนาะ ถูกต้องละ จากนั้นก็กำหนดเป็นแบบ by นะครับ ใส่ตัวเลขไปคือ 5 กดโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ งาน การเขียนงานในชิ้นที่ 8